มาครับพี่น้องมา
สวัสดีครับ
อืม ที่นี่ก็สุกเรียบร้อยนะครับหลังจาก อันนั้นแกงอีดอกของเรานะครับ กินกัน ชับ ถ้าเกิดคุณแกงไม่เป็นมันจะมันจะขั้นขั้นเย็บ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 อย่างเงี้ยนะครับคืออันนี้มันอะ ไข่มันจะเหนียวนกๆ อืม <coughs> ใส่หมูสามชั้นนะ มาครับพี่น้อง โอ้ไม่เลยลงคลิปเป็นเรือนครับ คิดถึงทุกคน อืม อืม อร่อยมาก น้ำมันไม่เยอะ กว้างแล้ว อืมอืมนะครับมากินกับผักแปมนี่แหละ ลืมมามากินเมื่อกี้เนี่ย อืม อืม <coughs> เป็นเวลาไหนเวลานั้นนะครับอีง้อมันออกอีดอกมันออกอ่ะ ช่วงนี้ หาไปที่ไหนก็มี เข้าป่าก็เลยคงกินนะฮะ อืม
เป็นอย่างนั้น
อืม อืม ช่างใส่ เราก็เจียวเลยครับ แล้วเมื่อเราเมื่อจะไปถ่ายคลิปแบบว่า หาอีดอกด้วยนะครับเรารัว หาของปะ อืมจองไม่เพื่อน จ้าเอง โอ้กินทั้งงอมขั้นอิด ถามนะมั้ย อืม ก็ <coughs> อืม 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 ถ้ากินอีกงอแกง อ่ะกล่องกันเมื่อจิ้มด้วยเหมือนกันนะ <coughs> มันเหมือนกันใช่ป่ะอันนั้นก็หวานนะ เขาเรียกว่าอีง้อร้านมากิน อืม เจ้ามาหนัง มามาจิ้มเรื่องเก่านี่ล่ะ อ่ามามากินตัว <coughs> มาเฮ้อ อืม <coughs> อันนั้นก็อีงอกคู่ อีดอกคู่นะครับ แม่ตังโมเขาให้มา ใส่ยับเพชรให้แบบ มันกังเราไหนหนุ่มนั่นน่ะ
พักตัว
อืม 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 อร่อย แล้วขอใส่ไม่กรอกด้วย อืม โอเคครับพี่น้องมนชีวิตคนใต้ต่างแดนก็จะลาพี่น้องไว้ก่อนนะครับสำหรับคลิปอีเงาะแล้วก็ อีเงาะอีดอกนะครับแกงแซ่บๆนะครับขอบคุณที่ติดตามมนชีวิตคนไตต่างแดนนะครับขอบคุณที่รอกันนะครับเนาะ มันก็อืมภาวนาว่า ให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้ประเทศพม่าเขาเปิด อินเทอร์เน็ตให้ไวๆนะครับคิดถึงทุกคนครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ